God Robux ร้านบริการรับกดผล Blox Fruits และ gamepass ในราคาถูกสุดคุ้ม และยังมีบริการส่งเพชรใน map All Star ด้วยนะ ที่สำคัญเลยส่งไวมากๆด้วย เพียงแค่เข้า Facebook และค้นหาคำว่า God Robux แค่นี้เองสำหรับใครที่สนใจก็เข้าลิงก์ใต้ล่าง description ได้เลยนะ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกครั้งหลังจากที่เราได้ลง map ต่างๆ นานาไปไม่ มัน map เดิมนั่นแหละถุยพูดผิดโถก็พบกันอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายกันไปหนึ่งวันนะฮะ เออ นั่นแหละแค่หนึ่งวัน ไม่จริงๆก็ไม่ได้ห่างหาย วันนี้เราก็จะมาทำการพาทุกคนไปเรียนรู้ปราณในจุดต่างๆ ก็คือจุดรับปราณนะครับผมอ่าว่าแต่ละครูเทรนเนอร์แต่ละคนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะผมก็จะพาทุกคนไปแล้วก็จะบอกถึงการสู้กับเทรนเนอร์นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็อยู่ใน ไอ ดี ของทีมงานนะฮะเพื่อที่จะพาไปสู้ให้ดูซึ่ง โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้ไปแต่ละจุดของปราณแล้วกันก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะ ก็สำหรับใครที่ทำกันแล้วก็สามารถไปรับชมแล้วก็สามารถไปดูกันได้เลยนะครับผมก็เราไปกันต่อเลยแล้วกันโอเค เราก็จะมาแนะนำปราณนะครับผมก็ซึ่งปราณแรกที่เราจะไปก็จะเป็นทางปราณของทางทางของปราณอัศนีแล้วกันเออพูดติดกูติดกากอะไรวะเนี่ยเราเข้าใจเนาะคนแบบงงเงียงงเงียโอเคปราณอัศนีนะผมให้แยกออกมาจากหมู่บ้านเริ่มต้นเลี้ยวมาทางซ้ายตรงนี้เลยนะครับ ผมจะพยายามเดินไปในทางที่คนเดินไปได้แล้วกันโอเคปะเพราะคุณจะคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นจะได้เดินกันได้สะดวกนะฮะเผื่อใครปีนไม่ได้อะไรไม่ได้เราจะได้เดินกันได้ก็เดี๋ยวเดินตามมาทางนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตรีบไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวถึงเดี๋ยวเราก็จะบอกให้ฟังนะครับโอ้โอ้อ้าวใช้ skill เคลื่อนที่ไปแล้วกันอ่ะพอเราเดินมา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 โอ้โหขออนุญาตปีนแล้วกันตรงนี้เพราะยังไม่อยากสู้ให้เสียเวลานะอ่ะโอเคตั้งมาให้เราเดินเข้ามาตรงทางถ้ำตรงนี้นะตรงซอกหลืบนี้นะขึ้นมากระโดดตามทางทั่วทั่วไปเลยนะครับผมอ่ะให้เราขึ้นมาอย่างนี้นะขึ้นมาขึ้นมาอันนี้คือผมจะพยายามกระโดดรอบเดียวหรือไม่ก็จะพยายามไม่ชาร์จปลาแล้วกันเพราะคนน่าจะต้องกิ้งเอาเนาะนี่ครับผมตรงนี้เป็นที่เดียวของเซนเอสึเนาะนี่ ตรงนี้นะผมอ่ะปานถัดไปนะผมเราจะเป็นปานวายุซึ่งอยู่ถัดจากปานปานอัศนีนะครับผมก็เดินตามขึ้นมาอย่างนี้นะใครที่จะขึ้นตรงนี้ก็ต้องแบบมีความสามารถในการขึ้นนิดนึงนะผมแนะนำเลยผมก็บอกว่าผมก็ต้องขึ้นโดยเออนี่อย่างนี้ครับผมจะพยายามขึ้นโดยแบบว่าไม่ใช้นี่ไงเดี๋ยวคนดูจะได้ขึ้นมากันได้เออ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 ท้อแท้ปะฮึบโอเค โอเคครับผม ปึ๊บแล้วก็ปีนขึ้นมานะฮะอ่ะพอคนที่จะไปเรียนปราณวายุให้เดินขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เดินตรงยาวไปเลย พอเดินตรงยาวเสร็จเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปทางเอ่อด้านนู้นนะฮะ ซึ่งเทคนิคการขึ้นก็คือเราต้องไปขึ้นหินตรงนู้นนะเห็นหินขออนุญาตปีนเลยแล้วกันเพราะว่ามันมี demon เห็นหินตรงนี้ไหมเนี่ยให้เราเดินขึ้นมาตรงนี้ พอขึ้นนี้เสร็จเราก็กระโดดขึ้นมาเลยครับอ่า พอเรากระโดดขึ้นมาเสร็จเราก็เดินตามทางนี้ยาวเลยครับผมจะเจอบ้านตรงนี้หนึ่งหลังนะ ให้เราทำการเดินไปต่อเลยครับ แล้วเราก็ลองเลี้ยวขวามา ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ปึ๊บ เอ๊เหมือนจะไม่ใช่แต่ก็ไม่เป็นไร เลี้ยวขวาหรือซ้ายเหมือนกันหมดนั่นแหละโอเคช่างมันเถอะ ถ้าเราเลี้ยวขวามานะอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปีนข้ามไปก่อนปุ๊บมันต้องเลี้ยวซ้ายขออภัย แต่เลี้ยวซ้ายสุดท้ายเราต้องเลี้ยวขวาเข้ามาอย่างนี้อย่างนี้เนาะ เดินไปเดินไป เลี้ยวซ้ายถูกแล้วปะโถ เหมือนเมาอ่ะไม่ได้มานาน โอเคพอเราเข้ามาตรงนี้นะคือตอนอย่าแนะนำอย่ามาตอนดึกเลยให้มาตอนเช้าดีกว่าเพราะว่าตอนดึกมันจะมี demon เนาะแล้วก็จะอันตรายได้ พอเราเดินเข้ามานะฮะให้เรามันจะมีทางแยกสองทางใช่ไหมให้เราเดินมาทางนี้ครับผม จะเห็นว่าเออมันมี demon ชุกชุมไม่ต้องแปลกใจฮะมัน เป็นตรงส่วนของ ถ้ำ demon ให้เราเดินมาเลยฮะอย่างนี้ปุ๊บ มันจะมีถ้ำ demon อยู่ข้างหน้าตรงนั้นนี่ครับผมจะมีปานวายปานวายุอยู่ตรงนี้นะอ่าอันนี้ผู้เทรนเนอร์ปานวายุนะครับผมตรงนี้นะ โอเค ถัดไปครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูปานถัดไปกันละกันก็คือสามารถวิ่งตามมาอย่างนี้ได้เลยนะฮะ ปานถัดไปเราก็จะ รีบไปกันหน่อยละกันเพราะมันค่อนข้างไกลนะจะเป็นปานไฟหรือปานอัคคีของ เซนจูโร่หรอผมจำชื่อไม่ได้ผมก็เรียกว่าปานอัคคีแล้วกันเออมันสามารถเดินทางน้ำลงไปได้เลยนะครับอ่า เดี๋ยวเราต้องใช้เวลากันนิดหน่อยเนาะ ซึ่งในเกมตอนนี้จะมีทั้งหมดแค่ห้าปานนะปานตะวันยังทำไม่เสร็จเกมจึงไม่แอดเข้ามาเนาะอันนั้นเราจะต้องรอไปก่อน โอเคแต่สำหรับใครที่ อยากได้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตก็สามารถแวะมาดูไลฟ์ผมได้หรือว่าแวะมาดูคลิปกันได้ก็จะทำอัปเดตมาให้เรื่อยๆแน่นอน โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยละกันนะครับผมแล้วก็เดินมาลงมานี่จะเจอน้ำตกนะฮะซึ่งเราก็ลงมาน้ำตกไป ถ้าลงมาเจอ demon นี่ไว้ตายกรี๊ดเลยนะ ไป แล้วก็เดินตามทางน้ำมันก็ได้เดี๋ยวมันจะเจอตรงแถวๆนี้มันจะอยู่บ้านตรงนี้ นี่ไงเราเริ่มเจอไม้ไผ่แล้วเดี๋ยวมันจะมีสะพานแล้วเราก็เข้าหมู่บ้านเลย ซึ่งหมู่บ้านนี้ผมขออนุญาตปีนเข้าไปเลยแล้วกันไม่ต้องเดินเข้าไปให้ดูหรอกเนาะ เพราะคนน่าจะเดินเข้าไปกันเป็นหรือจะบอกว่าเออพี่ครับเดินเข้าไปยังไงอย่างนี้คงไม่ใช่มั้งเนาะ โอเคขออนุญาตปุ๊บเข้าไปเลยครับโอเค พอเราเข้ามาได้นะฮะให้เราเดินเข้าไปข้างในจะเห็นต้นไม้สีม่วงนั้นใช่ไหมฮะให้เราเดินไปหาต้นไม้ตรงนั้นจะมี อาจารย์เทรนเนอร์ไฟอยู่ตรงนี้นั่นเองนี่ ตรงนี้นะครับโอเคนะผมหลังจากนั้นเราก็ reset ตัวกลับมานะฮะก็หลังจากพาไปดูปราณไฟเสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปดูพวกปราณอัศนีกับปราณของจันทรากันต่อเลยกันนะซึ่งมันจะอยู่ด้านขวาทางนี้นะฮะอ่า โอเคเดี๋ยวเราไปทางด้านขวากันเลยแล้วกันมันเป็นส่วนของปราณจันทราและอัศนีถุยมันเป็นวารี อะไรวะเนี่ยมึนหลอนเฉย เออมันเป็นปราณวารีนะครับผมอ่ะก็มันเป็นปราณวารีเพราะว่าปราณอัศนีคือปราณแรกที่เราไปแล้วนี่หว่าโอเคเพราะว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูก่อนนะครับผมหลอนสีดาบตัวเองฮะอย่าได้เข้าใจ นะอย่าได้เข้าใจ ผมหลอนตัวเองนะตอนนั้นเออ โอเคปราณวารีนะผมก็หลังจากเราข้ามสะพานตรงนี้มาเดินทำน้ำตรงน้ำตกตรงนี้นะมันจะมีบ้านอยู่ตรงนี้ของของปราณวารีนั่นเองเนาะ ตรงส่วนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินมาให้ดูกันก่อนแล้วกันปึ๊บนี่ครับผมจะมีปราณวารีอยู่ข้างในตรงนี้แต่เดี๋ยวเราจะค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาไปดูปราณจันทราก่อนแล้วก็ขึ้นมาทางนี้เลยก็ได้ฮะเพื่อความรวดเร็ว ให้เราเดินตรงมายังซอกนี้นะฮะผมขออนุญาตขึ้นไปเลยแล้วกันนะ เราจะได้ รวดเร็วทันใจได้ใจวัยรุ่นนะฮะ โอเคเราก็ต้องขึ้นมาอย่างนี้นะเอ้าหมดลมหมด เข้าใจว่าลมหายใจกระจอกเกิน นี่ครับผม โอ้โหเพลงอลังการงานสร้างมาก บอกเลยว่าเพลงอลังการงานสร้างมากตรงนี้ ให้เราเข้ามาตรงนี้เลยนะฮะมันจะมีบ้านก็คือจุดที่ขายเงินแลกเงินเรานั่นแหละอ่า เผื่อใครไม่รู้เนาะเป็นจุดประจำเราเลย ที่เดียวกันเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราทำการเข้าไปเลยนะครับผมก็จะปุ๊บปุ๊บมาเข้ามาปุ๊บให้เราเดินตรงเข้าไปหลังคนนี้เลยฮะหลังที่แลกเงินนะให้เดินตรงยาวไปเลย นี่ครับผมจะมีผู้สอนปราณจันทราอยู่ตรงนี้นะนี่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  Moon Training เนี่ย I'm the moon breathing trainer เห็นไหมครับเขาก็บอกเขาเป็น the moon if you want to learn talk me again เนี่ยคุยคุยขอคุยหน่อยครับ ฉันจะสอนแค่เฉพาะคนในแข่งขันก็นั่นแหละครับตามที่มันบอกก็คือจะต้องเป็นคนในตระกูลเท่านั้นเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อกลับไปเดี๋ยวเราจะไปสอนเทคนิคไอ้นี่กันต่อแล้วกันนะครับผมเป็นเทคนิคการสู้กับเทรนเนอร์นะเพื่อเผื่อใครจะเอาไปใช้ก็จะได้ใช้กันได้ง่ายนะฮะเพราะว่าเห็นแบบหลายคนก็บอกว่าพี่ครับสู้เทรนเนอร์สู้ยากสู้ยังไงอ่าผมขออนุญาตจะมาสอนเทคนิคกันเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเทคนิคนี้ก็ใช้ได้กับทุกเทรนเนอร์ผมบอกเลย ถ้าเกมมันไม่อัปเดตให้เทรนเนอร์ฉลาดขึ้นนะนะเดี๋ยวเราทำการไปเลยนะเดี๋ยวเราจะไปตรงตามปานวารีของเราเพราะว่าเราเป็นผู้ใช้ปานวารีไอดีน้องผมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาหาเลยครับผมเราก็คุยกันเลยแล้วกันเดี๋ยวผมเข้าไปพร้อม battle ไหมพร้อมนี่เราเข้ามาปุ๊บเรามาเจอใช่ไหมฮะเรา ฟันไป combo หนึ่งครับปุ๊บพอ combo หนึ่งเสร็จกดบล็อกฮะมันจะใช้ skill ฮะอ่าเห็นปะถ้าจังหวะที่มันจะใช้แล้วเราก็ฟันสวนครับปุ๊บ วิ่งแป๊บนึงบล็อก มันจะใช้ skill ฮะอ่า โอ้อ๋อไม่ใช้สองรอบคือมันจะค่อนข้างสู้ง่ายฮะคือถ้าเรากะระยะ ห่างๆได้มันจะใช้ skill สองสองรอบ เราจะต้องระวังนะ นี่เห็นปะเราค่อนข้างแค่หลบไปแล้วก็สู้ไปอย่างนี้ ผมจะพยายามสู้แบบโอเคบล็อกบล็อกรอบนึงปุ๊บ แล้วก็ฟันสวนไปนะครับ แค่แหละฟันบล็อกฟันนี่อ่ะพอหลบนี้เสร็จแล้วก็วิ่งช้าตามนะแล้วก็ฟันฟันฟันเดี๋ยวมันจะใช้ skill อ่ะหลบแค่นั้นเองนี่ไปเรื่อยฟันฟันเดี๋ยวมันจะใช้ skill ปุ๊บ แล้วก็ฟัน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 ใช้ skill อ่ะเห็นไหมครับมันมันจะอยู่แค่นั้นแหละวอลลุ่มมัน ใช้ skill เออ วิ่งไปช้าไปปุ๊บหันมากันใช้ skill ปุ๊บนี่ หันมาบล็อกใช้ skill ผมระหว่างบล็อกให้กด E ไปด้วยก็ได้นะมันจะได้รวดเร็วเนาะแล้วเราจะได้ฟันสวนเลยก็วิ่งหนีไปชาร์จก่อนหนึ่งแล้วก็สวนอีกรอบนึงครับ แล้วก็ป้องกันแล้วก็ชาร์จครับผมจะใช้ skill ปุ๊บอ่ะแล้วก็ฟันสวนครับ คือจุดหลักของเราคือการใช้การชาร์จฟันสวนนะอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันจะใช้ skill บล็อกเราเลยนี่ถ้าเกิดไปไม่ได้ไม่อยากให้เสียบล็อกนะให้เดินหลบนี้เลยนะมันจะแบบว่าใช้ skill อยู่อย่างนี้อยู่แล้วเอามากันมา อย่างเงี้ยดูดูเดินเดินหลบเงี้ยเดินเอียงมาอย่างนี้นะพยายามเดินเอียงเอียงหลบมามันจะหลบไปข้างมันมันจะใช้ skill ข้ามไปเลย เห็นปะไม่โดนเห็นปะครับ skill ข้างหลบได้นะฮะ เราฟันสวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยวปุ๊บหลบเห็นปะคนบล็อกผมก็ยังไม่ลดผมก็ได้บล็อกฟรีด้วย นี่ อ่ะเสร็จแล้วครับ นี่ครับผม เห็นปะเราทำการสู้กับมันเสร็จแล้วไม่เชื่อดู ผมได้ท่านะท่าสองมาแล้วนี่ นี่ครับผม เห็นปะนี่คือเทคนิคการสู้ง่ายๆเลยนะผม ง่ายๆคือฟัน ฟันเสร็จปุ๊บบล็อก พยายามบล็อกแล้วกด E ช้าไปด้วย มันจะกดได้สามปุ่มเลยก็ได้นะเนี่ยบล็อก E แล้วก็เดินถอยหลังนี้อ่ะพอบล็อกเสร็จปุ๊บเราฟันสวน พอฟันสวนเสร็จเราก็วิ่งหนีครับ ถ้าบล็อกเราเสียเนาะถ้าบล็อกเสียให้วิ่งหนี แล้วก็ชาร์จไปด้วย แล้วค่อยฟันสวนนะฮะ แต่ถ้าเกิดบล็อกยังไม่หายก็ใช้ step เดิมเรื่อยๆครับอย่างนี้ อ่า เทคนิคง่ายๆมีแค่นี้เองสำหรับใครที่ไม่เข้าใจอะไรสามารถลองพิมพ์คอมเมนต์สอบถามกันได้ เดี๋ยวพี่ก็จะมาคอมเมนต์ตอบกันนะ โอเค ยังไงก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจ เดี๋ยวจะทำคลิปอื่นๆมาให้อีกเยอะๆนะ สามารถมาสอบถามกันได้ พี่จะหาเทคนิคต่างๆต่างๆมาให้นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน さよなら goodbye ซาลาไฮโยจ้า ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย